สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็น สูตรเลข ปังบนนะเลขปังบนปังล่างไม่เน้นสูตรนะครับ แต่ก็ต้องคำนวณสูตรให้ดู เหมือนอย่างที่เคยบอกทุกคลิปนะ เพื่อนำลง YouTube นั่นเองนะครับ ในเฉพาะชุดที่คำนวณได้นั่นเองนะ มาหาหลักหน่วยก่อนเลยนะครับ ใช้หลักร้อยของวันที่หนึ่งวันนั้นบวกกับสิบได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้นำบวกเลขคงที่ เมื่อได้ผลลัพธ์ให้นำมาวางไว้เป็นหลักหน่วย หาหลักสิบ ใช้หลักแสนของวันที่หนึ่งวันนั้นบวก กับหลักร้อยได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ให้นำบวกเลขคงที่เมื่อได้ผลลัพธ์ ให้นำมาวางไว้เป็นหลักสิบ มาหาหลักหน่วยกันเลยนะครับ สามบวกเก้าได้เท่ากับ สิบสอง สิบสองนำตัวหลังมาเลขสอง สองบวกสี่ได้เท่ากับหกก็ได้หกเป็นหลักหน่วย ห้าบวกสามก็เท่ากับแปด แปดบวกหกก็ได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่นำตัวหลังมาเลขสี่ก็ได้สี่เป็นหลักสิบเข้าชุดได้ชุด สี่หกเป็นหนึ่งชุดนะครับ อ่างวดต่อมาเอาอะไรครับ สามเท่าไหร่หนึ่งออกสี่หก อ่าก็ตรงกันเองนะครับ อ่าตรงกันนะ เป็นแนวทางนะตัวนี้ โอเคมาดูงวดนี้กันเลย หาหน่วยสองบวกสี่ได้เท่ากับ หก หกบวก สี่ได้เท่ากับ สิบ สิบนำตัวหลังมาคือเลขศูนย์ก็ได้ศูนย์เป็นหลักหน่วย เก้าบวก สองได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนำตัวหลังมาเลขหนึ่ง หนึ่งบวก หกได้เท่ากับเจ็ดก็ได้เจ็ด เป็นหลักสิบเข้าชุดได้ชุด เจ็ดศูนย์มาหนึ่งชุด อ่าก็เป็นเลขจำงวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ดหรือที่หกกรกฎาคม สองห้าหกแปดนั่นเองนะครับ เจ็ดศูนย์สวยไหม อ่าถ้าสวยแล้วก็ชอบนำเป็นแนวทางนะ คลิปนี้มีเท่านี้ครับผม โชคดีมีเงินใช้ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับ